อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ satunpatey ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรเป็นผ้าปาเต๊ะตาตุ๊กตาคู่ค่ะ ตุ๊กตาคู่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าผ้าของเขาดังมากๆ แล้วก็นิยมใช้กันมากด้วยนะคะ เนื้อนิ่มใส่สบายสีไม่ตกไม่ซีดนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรเพียงผืนละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะจ่ายเงินหน้าบ้านนะคะ บวกเพิ่มไปอีก สามสิบ บาทค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้ผ้าตุ๊กตาคู่ทุกผืนเลยนะคะ เย็บให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าเย็บ ร้านเย็บให้แล้วทุกผืนเลยค่ะ น้ำแรกแนะนำให้แยกซักกันก่อนนะคะ แล้วก็ผืนผืนหนึ่งอะหน้ากว้างหนึ่งเมตรสิบเซนแล้วก็ยาวสองเมตรนะคะ ชิ้นนี้เบอร์หนึ่งค่ะ ผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ นี่เบอร์สามนะคะ สวยทุกผืนเลยนะคะ วันนี้คละมาให้ก็คือสวยทุกผืนเลย เบอร์สี่ค่ะ เบอร์ห้าจะเป็นสีเขียว เขียวตองนะคะ เขาเรียกสีเขียวตอง สวยนะคะ สีไม่ได้แบบสดจัดจ้านขนาดนั้นนะ สีสวยมากๆด้วย ตัวนี้เบอร์หกค่ะ ชอบในความนิ่มของเขานะคะ นิ่มมากๆ ใส่สบายมากๆ แล้วก็ริมผ้านะคะ ริมผ้าสำหรับใครที่เลือกริมผ้าเล็กใหญ่อะไรแต่ตุ๊กตาคู่ริมผ้าเล็กทุกผืนเลยนะคะ ซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เบอร์แปดค่ะ จะซื้อเป็นของของฝากของขวัญอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะคะ เย็บให้แล้วทุกผืนเลย ผืนนี้เบอร์สิบค่ะ ใส่สบายมากเลยนะคะใส่สบายมากๆ สิบเอ็ดก็สวย สวยมาก ใครได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเนื้อผ้าดีดีดีที่สุดเลยดีมากๆ สิบสามค่ะ ฟ้าอ่อนๆนะคะแล้วก็ตะโพกเขียวเข้ม สิบสี่ค่ะตาสวยนะคะ ตาสวยมากๆเลย ปั๊มตาให้ด้วยนะคะปั๊มตาตุ๊กตาคู่ ผืนนี้เบอร์สิบห้านะคะ ออก ม่วงนะคะไม่ใช่น้ำเงินออกม่วง สิบหกสีนี้ก็สวยนะคะสวยแบบสวยละมุนนะคะ สวยมากๆสิบหก สิบเจ็ดสีแดงค่ะ ชอบผืนไหนเบอร์ไหนนะคะโทรมาก็ได้หรือจะพิมพ์มาก็ได้ตามเบอร์ add ไลน์ add ไลน์มาก็ได้ตามเบอร์ที่ปรากฏไว้นะคะหรือจะโทรมาก็ได้นะคะ เบอร์นี้เบอร์สิบแปดค่ะ พิมพ์เบอร์แล้วก็ โทรมาได้เลย สิบเก้าสีม่วงสดใสค่ะ สุดท้ายของเราอยากจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆผืนนี้ ใครที่ชอบชิ้นไหนเบอร์ไหนอย่าลืมนะคะโทรมาได้หรือจะทักไลน์มาก็ได้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ